สวัสดีครับพี่น้องที่รักของไอ้เผือก เผือกกลับมาแล้วนะครับ เผือกต้องขอโทษด้วยที่มาช้าไปหน่อย ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ เผือกเลยต้องตากฝน ป่วยพี่ชบาก็ป่วย ยังไง วันนี้เผือกกลับมาแล้ว พี่น้องมาฟังเรื่องเล่าของเราต่อนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะออกจากป่าได้หรือเปล่า จากความเดิมตอนที่แล้วที่พรานเขียวตามมาเจอพรรคพวกจนได้ แต่ก็ยังไม่วายสาบเสือสมิงยังแปลงกายมาเป็นพรานเขียวเพื่อที่จะหลอกพรรคพวก แต่ด้วยความชาญฉลาดของไอ้เผือก ทำให้ไอ้เผือกมีไหวพริบจัดการกับพรานเขียวตัวปลอมได้ ถือว่าครั้งนี้เผือกเป็นพระเอกนะครับแล้วหลังจากนั้นพรานเขียวก็ได้ทำมนต์คาถาเสกงูยักษ์ให้เลื้อยนำทางเพื่อที่จะเปิดป่าให้พวกเขาเดินตามออกไปจากป่าได้ บุกป่าอาถรรพ์กับพรานเขียว ตอนที่สิบสี่ ในขณะที่ทุกคนก้าวเดินตามงูออกมาพรานเขียวก้าวออกมาเป็นคนแรกพลันงูที่เลื้อยขึ้นหน้ามาก็กลับกลายมาเป็นเชือกเหมือนเดิม พรานเขียวก็เอาเชือกถือขึ้นมา พอพ้นป่าพิศวงออกมากันได้ พรานเขียวกำลังจะส่งเชือกให้กับพรานเสา เอ้าเฮ้ยไอ้เผือกไอ้ทิ้งพรานเสาไปไหนวะเนี่ย เอ้าพรานเสาก็เดินปิดท้ายมานะครับพ่อพราน แต่พอมองออกไปอีกทีไม่เห็นพรานเสาแล้วครับ ทิดทิ้งถึงกับหน้าเหวอ เอ้า ตอนที่ก้าวออกมาจากป่าพิศวง ทางที่เดินเมื่อกี้นี้มันหายไปไหนแล้วครับพรานเขียว ทางนั้นมันเป็นป่าพิศวง ทางที่เดินมาเมื่อกี้ได้เลือนหายไปหมดกลับกลายเป็นป่าทึบไม่มีช่องทางเดินอีกเลย ทิดทิ้งหันไปหาพรานเขียวเอ้าพรานเขียวครับแล้วเราจะไปหาพรานเสาได้ที่ไหนล่ะครับ ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้มันหายไปแล้วด้วยล่ะครับพรานเขียว พรานเขียวหันมาบอก เออข้าก็เป็นห่วงเหมือนกัน แต่เราต้องมีสติกันก่อน ค่อยๆคิดแก้ไขกันไป แต่ข้าว่าพรานเสาเขาน่าจะยังปลอดภัยอยู่นะ พรานเสามันมีวิชาอาคมพอตัวอยู่เว้ย ว่าแต่พวกเราเหอะ รีบหาที่พักกันก่อน คืนนี้จะเป็นคืนข้างแรมและเป็นคืนเดือนดับซะด้วย เราจะเสียเปรียบไอ้พวกพรายเสือสมิง เราต้องหาที่พักแล้วก็ที่ตั้งที่จะรับมือกับพวกเสือสมิงให้ได้ก่อน ไปรีบเดินให้พ้นจากตรงนี้ก่อน ไปเว้ยไอ้เผือกไอ้ทิ้งเร็วเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันการ ไปครับไปครับพ่อพรานเขียว แล้วทั้งสามคนก็ต่างรีบเดินออกมาเพื่อให้ไกลจากรัศมีของป่าพิศวง แต่เผือกเองและทิดทิ้งก็ยังเดินหันหน้าหันหลังเพราะยังห่วงพรานเสาอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทางฝั่งพรานเสาเองกำลังหลงอยู่ในวังวนของป่าพิศวง ตอนนี้พรานเสาเองเหมือนว่าตัวเองหลุดออกไปยังอีกที่หนึ่งที่ที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ณที่นั้นมีบ้านช่องมากมายแต่ผู้คนเงียบมากแทบจะไม่เห็นผู้คนเลยสักคน ขณะที่พรานเสากำลังเดินอย่างสงสัย ว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ แล้วทำไมตัวพรานเสาถึงก้าวหลุดมาที่นี่คนเดียวได้ในขณะที่พรานเสากำลังงุนงงและครุ่นคิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงสองสามคนเดินผ่านมา แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งหันมาถามพรานเสาว่าท่านเป็นใคร มาที่นี่ได้อย่างไร ท่านต้องการอะไรหรือพรานเสากำลังมึนงงไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเพราะตนเองก็ยังงงอยู่ว่ามาที่นี่ได้อย่างไร ข้าไม่รู้ว่าข้ามาที่นี่ได้อย่างไร รู้แต่ว่าเมื่อกี้นี้ข้าอยู่กับเพื่อนข้าที่ป่าพิศวง ข้ากำลังจะก้าวออกจากป่า แต่พอเพื่อนๆข้าก้าวพ้นป่าไป เพื่อนๆข้าก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลย แล้วพอข้าก้าวขาตามมาก็มาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาเจอแม่นางนี่แหละ พรานสาวเลยถามผู้หญิงคนนั้นต่อว่า แม่นางช่วยบอกข้าที ว่าที่นี่มันที่ไหนหรือแม่นาง ผู้หญิงคนนั้นหันมาตอบพรานสาวว่าที่นี่เขาเรียกว่าเมืองลับแลจ้ะ ท่านเคยได้ยินไหมล่ะ ที่นี่เขาจะมีแต่ผู้หญิงที่ถือพรหมจรรย์ เมืองนี้จะมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นแหละจ้ะ ท่านเองถือว่ามีบุญแล้วนะ ที่ได้มาที่นี่ แต่ข้าขอเตือนท่านไว้ก่อนนะว่า ขณะที่ท่านอยู่ที่นี่ อย่าได้คิดไม่ดีกับผู้หญิงคนใด และอย่าได้พูดโกหกหรือพูดคำหยาบคายเด็ดขาด มิฉะนั้น ท่านจะไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปยังบ้านเมืองของท่านอีกพรานเสากำลังกังวลใจอย่างหนัก ว่าจะทำอย่างไรที่จะได้กลับไปหาพรานเขียวและไอ้เผือกไอ้ทิ้งได้ ทางฝั่งพรานเขียวเองมองเห็นถ้ำอยู่พอดี เออไอ้เผือกไอ้ทิ้ง ข้าว่าคืนนี้เราอาศัยถ้ำนี้สักคืนดีกว่า อย่างน้อยก็หลบฟ้าหลบฝนได้เว้ย เพื่อพรานเสามันจะตามมาได้ทัน เผือกหันมาหาพรานเขียวพ่อพรานเขียว เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าพรานเสาแกอยู่ตรงไหน และปลอดภัยดีหรือเปล่า เออพ่อพรานเขียว ยกมือขึ้นแล้วก็จับยามสามตาแล้วก็บอกหน่อยได้ไหมครับ พรานเขียวยกมือขึ้นแล้วก็จับยามสามตา เออพรานเสาดวงมันแข็งเว้ย มันเกิดวันเสาร์เป็นวันแข็ง ไม่มีอะไรทำอันตรายมันได้หรอกเว้ย ว่าแต่ตอนนี้ ข้าว่า รีบไปสำรวจในถ้ำกันก่อนเถอะ จะได้หามุมพักดีๆเพราะคืนนี้เป็นคืนเดือนดับ และข้าว่าไอ้พวกเสือสมิงมันคงจะไล่ล่าพวกเราเพราะว่ามันแค้นมันเจ็บตัวกับพวกเรามาก แล้วคืนนี้มันจะแข็งแกร่งที่สุด เพราะว่าพวกมันจะยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าไอ้ทิ้งถึงกับตาโต โอ้โห อย่างนี้เราก็แย่สิครับลุงพรานเขียว ต่อให้มีปืนมีมีดก็ทำอะไรพวกเสือสมิงไม่ได้ แล้วพรานเขียวก็หันมาพูดกับไอ้ทิ้งว่า เออเออน่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีทางสิวะ เผือกหันมาอย่างสงสัยพรานเขียวหัวเราะอยู่ในลำคอ <laughs> เอ็งจะถามอะไรข้าอีกล่ะไอ้เผือกเออพ่อพรานฉันเคยดูข่าวนะว่าเขาหลวงที่นี่ยังมีอยู่นะ ยุคสมัยสงครามครั้งที่สองทหารญี่ปุ่น เขาเอาทองมาเออมาเก็บไว้ที่ถ้ำแถวนี้ใช่ไหมพ่อพรานเขียว พรานเขียวหัวเราะหึหึเอ็งก็ดูแต่สื่อเสพแต่สื่อจนเลอะเทอะเลอะเลือน ข้าถามเอ็งตรงๆสงครามมันผ่านมาเท่าไหร่แล้ววะ เอ็งลองคิดดู ตอนนั้นถ้าไอ้คนที่มาเล่าว่าเห็นพวกญี่ปุ่นขนทองมาเก็บจริง ตอนที่แพ้สงครามกันตอนนั้น ทำไมมันไม่ขนเอาออกไปใช้ให้สบายใจเฉิบวะ แต่จะเก็บมาเล่าให้พวกเองฟังแล้วให้เองสงสัยกันทำไมว่าไอ้เผือก เออก็จริงนะพ่อพรานเขียว งั้นพ่อพรานเขียวคงเป็นท่านเศรษฐีเขียวไปแล้วล่ะเนอะ <laughs> ไอ้เผือก เอ็งนี่มันไม่เลิกปากดีจริงๆนะเอ็ง ข้าบอกแล้วไง ว่าให้สงบปากสงบคำจำไม่ได้หรือยังไง เผือกทำหน้าจ๋อย ครับพ่อพรานเขียว ฉันขอโทษ ทั้งฝ่ายพรานเสาเองณตอนนี้ก็เดินชมพรางไปเรื่อยๆเพราะบ้านเมืองของเขาสวยงามมาก ทำด้วยทองงามอร่ามตา แม้แต่ข้างทาง ก็มีเพชรนิลจินดามากมาย เริ่มมีกิเลสในใจขึ้นมาบ้าง ถ้าอยู่ที่นี่คงสบาย หรือถ้าได้ใช้เพชรนิลจินดาเอากลับไปบ้านคงจะสบายหลายชาติเลย ครู่ใหญ่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาพรานเสาท่านจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าไม่เช่นนั้น ท่านจะวนเวียนเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ที่เมืองนี้ไม่มีทางได้กลับบ้านเมืองท่าน และสุดท้าย ท่านจะเป็นผีเฝ้าป่าที่นี่พรานเสาถึงกับมือชาขาสั่น แค่เราคิดเล่นๆทำไมพวกเขาถึงรู้ความคิดเราได้หมดวะพรานเสาจึงขอขมาที่ได้คิดไม่ดีไปแบบนั้นแล้วพรานเสาเลยถามขึ้นว่า แม่นางแล้วข้าจะได้มีทางกลับบ้านข้าบ้างไหม แล้วข้าต้องทำอย่างไรบ้าง มีสิแต่ท่านต้องไปนั่งสมาธิ ทำจิตบริสุทธิ์ แล้วท่านจะเห็นช่องทาง ที่จะกลับบ้านท่านเอง จริงหรือแม่นาง จริงสิท่าน คนที่นี่เขาไม่เคยพูดโกหกกัน แม้แต่สักคำเดียว แล้วข้าต้องไปนั่งสมาธิที่ไหนล่ะแม่นาง แล้วข้าจะพาท่านไปนะ ในขณะที่พรานเขียวกับไอ้เผือกและทิดทิ้งกำลังก้าวเข้าไปในถ้ำ เผือกถึงกับร้องเสียงหลงเฮ้ยปปพรานเขียว คืออะไรนะ อะไรของเองมัวแต่อึกอักอึกอักอยู่นั่นน่ะฮะในขณะที่พรานเขียวทิดทิ้งและไอ้เผือกก้าวเข้าสู่ในถ้ำ พลันก็เกิดดินจากยอดเขาพังถล่มลงมาทันที เผือกร้องเสียงหลงพ่อพรานพ่อพรานปากถ้ำมันโดนหินถล่มลงมาปิดปากถ้ำหมดเลยครับ ทิดทิ้งกับพรานเขียวได้หันไปดู ตายแล้วว่ะ ทีนี้จะออกกันไปยังไงล่ะเนี่ย พรานเขียวเดินไปดูที่กองหินที่ปิดหน้าถ้ำเฮ้ย มันก็ได้อย่างเสียอย่างเว้ย ทิดทิ้งหันมา มันจะได้ยังไงล่ะพ่อพรานเขียว นี่เราไม่มีทางออกเลยนะ พรานเขียวหันมาหัวเราะหึหึ ได้สิวะ ได้ตรงที่พวกเสือสมิง มันไม่มีทางเข้ามาทำร้ายเราได้ยังไงวะ แต่ข้อเสียก็คือ เราจะออกจากถ้ำนี้กันไปได้ยังไง เอา ว่าไหนๆแล้วก็ติดมันอยู่ในนี้แล้วล่ะก็ไอ้เผือกไอ้ทิ้ง เอ็งลองไปหาดูเศษฟืนไม้มาหน่อยสิวะ จะได้ก่อกองไฟย่างเนื้อกินกันสักที เห็นว่าเอ็งบ่นหิวกันมาหลายตอนแล้วนี่ว่า เอ๊ะเห็นแอดมินก็บอกว่าเขาให้ข้าเนี่ยหาให้เอ็งกินซะได้แล้วเดี๋ยวหิวตาลายเดี๋ยวจะตายไปซะก่อน เผือกยิ้มแย่ๆ ก็ฉันหิวฉันก็บ่นไปอย่างนั้นแหละเพราะพรานเขียวแต่แอดมินเขาใจดีจะตายเนาะ <laughs> ทิดทิ้งมองไปรอบๆถ้ำ โอ้โห ลุงพรานเขียว ถ้ำนี้มันกว้างใหญ่จริงๆนะครับ ถ้ามีหมีหรือมีเสืออยู่ข้างใน เราจะหนีกันได้ยังไงล่ะครับพรานเขียวพรานเขียวทำหน้าขรึม โอ้ยข้าสอนพวกเองไม่รู้จะสอนยังไงแล้วนะโว้ย ว่าอย่าปากพร่อย เวลาเข้าป่าให้ปากหนักเข้าไว้ ปากพาหาเรื่องเสียแล้วไหมล่ะพวกเองเนี่ยไปไปไปหาเศษไม้มาก่อไฟ จะได้ย่างเนื้อกินกันสักทีโอ้ยหิวมากก็พูดกันมาก ฝ่ายพรานเสากำลังงงและกังวลอยู่ว่าจะกลับไปหาพวกพรานเขียวได้อย่างไร จึงรีบเดินตามชาวเมืองลับแลไป เมื่อพรานเสาเดินไปถึงสถานที่ที่เธอบอกก็พบกับวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดที่สวยงามมากเป็นวัดที่งดงาม เรื่องรองประดับไปด้วยเพชรนิลจินดา พรานเสามองดูจนเพลิน จนหญิงผู้นั้นต้องเตือนสติ มาทางนี้ท่าน หญิงผู้นั้นพาพรานเสามาที่ประตูหน้าวัดแล้วบอกว่าเดี๋ยวท่านนั่งทำสมาธิระหว่างทางเดินและนั่งให้ตรงกับประตูซุ้มวัด หันหน้าออกไปจากวัด เมื่อถึงเวลาบ่ายคล้อย เงาของช่อระกาของโบสถ์จะทอดเงาทับประตูซุ้ม และเวลานั้น ท่านจะได้มองเห็นแสงสว่างตรงหน้าท่าน ให้ท่านรีบเดินเข้าไปอย่าได้เหลียวหลัง แม้แต่มีคนเรียกหรือคนทักก็ห้ามหันกลับมาไม่เช่นนั้นท่านจะไม่มีโอกาสกลับไปบ้านเมืองของท่านอีกเลยพรานเสาจึงเริ่มนั่งสมาธิตามคำที่หญิงผู้นั้นบอก แสงก็เริ่มคล้อยลงมาเรื่อยๆจนเงาจากช่อระกายยอดโบสถ์ใกล้จะทับประตูหน้าวัด ตรงที่พรานเสานั่งอยู่ พลันก็มีเสียงร้องวีดว้าย มาจากทางด้านในวัด พรานเสาเองก็ถูกสั่งว่าอย่าออกจากสมาธิโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นช่วงเวลาที่ทำพิธีจะกลับไปยังบ้านเมืองที่มาไม่ได้ใจของพรานเสาก็เริ่มจะไม่มีสมาธิเพราะเสียงผู้หญิงร้องมันดังระงมเซ็งแซ่เหมือนร้องขอความช่วยเหลือ ส่วนทางฝ่ายพรานเขียวก็ได้เรียกทั้งทิดทิ้งและไอ้เผือกมานั่งใกล้ๆกองไฟพร้อมกับย่างเนื้อกวางที่อยู่ในเป้กลิ่นหอมไปทั่วทั้งถ้ำ เอาไอ้เผือกกินเนื้อกวางสิวะ เดี๋ยวก็เกิดเรื่องเกิดราวจะอดกินกันอีกจะมานั่งโทษแอดมินไม่ได้นะโว้ย <laughs> เออก่อนกินก็นึกถึงบุญคุณสัตว์ที่เราเอามาเป็นอาหารเพื่อให้เราได้กินและได้มีชีวิตอยู่รอดด้วยนะโว้ย เผือกยกมือไหว้แล้วนั่งกินเนื้อย่าง ทิดทิ้งก็กินเนื้อย่างไปแล้วทำหน้าจ่อยๆเอ้ย ไม่รู้ลุงพรานเสาแกจะเป็นยังไงบ้างนะครับลุงพรานเขียว เออเอ็งไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้พรานเสาของเอ็งยังปลอดภัยอยู่ แต่ยังมีวิบากกรรมที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นเขา คนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันไว้แต่ชาติปางก่อน ถึงเวลาพรานเสาเขาก็จะต้องไปช่วยพวกเขาเหมือนกัน พวกเราเองก็เหมือนกัน อย่าลืมล่ะ อะไรที่เคยช่วยเหลือกันไว้ มันก็ต้องช่วยเหลือกลับให้กัน ทิดทิ้งหันมาทำตาโต โอ้โห เข้าป่ารอบนี้มีแต่เรื่องตามมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยนะครับลุงพรานเขียว ก็เออสิวะ แต่ละคนมันก็มีต่างกรรมต่างวาระกันทั้งนั้นแหละโว้ย เอ็งไม่สงสัยหรือว่าเอ็งอยู่ไหนไหนข้าอยู่ไหนไหนไอ้เผือกอยู่ไหนไหนก็ไม่รู้ ทำไมวันหนึ่งต้องมาเดินด้วยกันต้องมารู้จักกันต้องมาช่วยเหลือเจือจุนกัน เอ็งว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือเปล่าหรอวะ ยิ่งเฉพาะในหัวเป็นใครก็ไม่รู้ ทำไมมารู้จักพวกเราทุกคนวะ <laughs> เผือกหันมายิ้ม ใช่ โดยเฉพาะน้องกระรอกฉันอยากเจอไวๆจังเลยพ่อพรานเขียว <laughs> ฉันคงมีวิบากกรรมร่วมกันเนอะพรานเขียวเนอะ พรานเขียวหันมาทำหน้าขรึมเอ้ยไอ้นี่วอนเสียแล้วเล่นไม่เลิก รู้อย่างนี้ปล่อยให้มันอดยันจบเรื่องนะก็ดีแล้ว ทิดทิ้งหันมาหาไอ้เผือก แต่ไอ้เผือกมันก็เป็นคนดีนะลุงพรานเขียว มันเริ่มเก่งมีสติปัญญาไหวพริบใช้ได้เลยทีเดียว เออข้ารู้แต่มันไม่ใช่เวลานี้เว้ย ส่วนทางฝ่ายพรานเสาก็กำลังเสียสมาธิอย่างมาก เพราะเสียงผู้หญิงที่ร้องขอให้ช่วยดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆช่วยด้วยช่วยฉันด้วยจ้าช่วยฉันด้วยพรานเสานึกในใจ เอาวะเป็นไงเป็นกันวะ ถ้าจะไม่ได้กลับก็ไม่ต้องกลับกันวะ ยังไงขอช่วยคนก่อนแล้วกัน พรานเสาลุกขึ้นทันทีกำปืนลูกซองห้านัดเอาไว้แน่น แล้วเดินไปยังเสียงที่ร้องขอความช่วยเหลือ พอพรานเสาเดินเข้าไปในวัดกลับเจอกับผู้ชายร่างใหญ่ ดูหน้าตาเหี้ยมโหดกำลังฉุดกระชากลากดึงหญิงสาวแล้วพูดเสียงดังลั่นวัด พวกเอ็งไปขนเพชรนินจินดาใส่ถุงมาให้ข้า ไม่อย่างนั้นอีนางนี่ตาย พรานเสานึกในใจว่าเฮ้ยทำไมไอ้โจรนี่มันมาที่นี่ได้ยังไง หรือว่ามันหลุดมิติมาอย่างเราวะ พรานก็มีเสียงพูดมาจากข้างหลังพรานเสาจนพรานเสาสะดุ้ง ใช่จ้ะพรานเสา คนพวกนี้เคยมีบุญต่อกัน เมื่อหลุดได้เข้ามาแล้ว กลับเกิดกิเลสอยากได้มีความโลภเลยแสดงความชั่วออกมาเพราะความอยากได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเอง เหมือนท่านเช่นกัน เคยมีเวรมีกรรมต่อกัน เคยช่วยเหลือกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน ตอนนี้ท่านถึงต้องมาอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ พรานสาวหันมาบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่า แต่ข้ากลับบ้านเมืองของข้าไม่ได้แล้วละสินะ มันผ่านช่วงเวลาสำคัญไปแล้ว ต่อไปก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วกันนะท่าน พรานสาวเตรียมปืนลูกซองแล้วปลดเซฟรอจังหวะทันที นึกในใจ ถ้าข้าจะบาปเพราะป้องกันคนบริสุทธิ์จากพวกมารอย่างเองข้าก็ยอมบาปละวะไอ้โจรใจร้าย ไอ้โจรร้ายตบฉาดเข้าที่หน้าผู้หญิง มึงจะขัดขืนกูใช่ไหม กูต้องได้ทั้งแก้วแหวนเงินทองและได้พวกเองไปเป็นเมียข้าด้วย <laughs> พรานเสายกกระบอกปืนขึ้นเล็งไปยังโจรทันที แต่ไม่ทันจะได้เหนี่ยวไกปืน พลันก็มีเสียงหนึ่งลอยมาจากทางด้านหลังของพรานเสา พรานเสาถึงกับต้องหยุดชะงักอย่ายิงนะโยม อย่าให้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ต้องมีมลทินแปะเปื้อนเลือดเลย บ้านเมืองลับแลเขาอยู่อย่างมีศีลธรรม อยู่อย่างนี้กันมานานแล้วโยม พรานเสาถึงกับสะดุ้งเฮ้ยเสียงใครกันอีกวะเนี่ย แต่เรียกเราว่าโยม ท่านต้องเป็นพระสิ พรานสาวหันกลับหลังไปมองเจ้าของเสียง เป็นพระจริงๆเว้ยเป็นพระธุดงค์ด้วย สะพายกรดยืนอยู่กับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แล้วพระธุดงค์ท่านก็บอกว่า ไปช่วยเขาเถอะโยม เอาเจ้าวิหกลูกศิษย์อาตมาไปด้วย จะได้ช่วยกัน เจ้าวิหก เจ้าไปช่วยโยมสาวด้วยนะ เอาโจรผู้นั้นมา แล้วพามาหาอาตมา แล้วอาตมาจะพาทุกคนกลับบ้านเมืองโยมเอง พรานเสาถึงกับใจชื้นขึ้นมา ว่าจะได้กลับบ้าน พรานเสากับเจ้าวิหกค่อยๆเดินแอบเข้าไปด้านหลังเพื่อที่จะจับโจรผู้นั้นทันที ฝ่ายเผือกหันมาแล้วพูดขึ้นว่า เอ้ยกินไม่ทันอิ่มเลยอ่ะพ่อพรานเขียว จบตอนอีกแล้ว แต่ก็ดีนะ จะได้กินอีกที <laughs> กินให้เยอะๆเลย อ๋ออย่าลืมติดตามเผือกในตอนต่อไปนะครับตอนหน้าตอนที่สิบห้าไม่รู้ว่าเผือกจะได้กลับบ้านหรือเปล่าเอาใจช่วยเผือกกับพวกเราด้วยนะครับพี่น้อง